พี่น้องเห็นยุงบ่จ้ะยุงป๊าด หลายคักหลายแน่ ยุงจ้ายุงเบิ่งดู พุ่นนะพุ่นนะพุ่นนะป๊าดพี่น้อง ป๊าด โอ้ยหนอ จังซี่ละค่ะ ตีบ่มักมา นอนป่ากันจังซี่แหละเพราะเหตุผลนี่แหละ ใจนั้นมากอยู่ค่ะ
Jeg, jeg tror det.
แต่ว่าถ้าเจอแบบนี้เราก็ไม่อยากจะมาเนาะ ป้าพี่น้อง โพดโพบกม่วงบกแตง <laughs> เว้ยย้อนลุกสิ บกโพบกม่วงบกแตง อ้าว แต่ถ้ามันล่มมากนะคะล่มกับแดดเพิ่นจะไปจ้ะ
We love you.
อย่า ลมกับแดดมาเพิ่นจะไปจ้ะ นี่ ป๊าด คอยละสะออนเจ้าแหม่ พุ่นนะบื้ยบื้ย